สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับกับผม เอ เค เอ เมามาโม สเตตัส กินมาม่าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผม อ่าวันนี้นะครับผมเป็นเย็นวันที่เก้านะครับเดือนห้า สองห้าหกห้านะครับผม ก็เข้าอยู่ในสภาวะช่วง Sell in May นะครับผม อ่าตลาดก็ได้ตลาดหุ้นนะครับผมหุ้นหลายๆตัวก็ได้มีการประกอบ ประกาศนะครับผลประกอบการนะครับผม ก็มีการ ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี นะครับผมมีการปันผลนะครับผมนะ ก็ มีการแบบ ขายทำกำไรกันด้วยนะครับผมนะแล้วก็ วันนี้รู้สึกว่าจะมีการแบบ มีการ short เนี่ย เยอะมากๆนะครับผมใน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 ฟิวเจอร์นะครับ เท่าที่ได้ตามข่าวมานะครับผม เอ่อ เพราะฉะนั้นครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับเกินคาดนะครับผมวันนี้นะครับ SET Index นะครับร่วงมาถึง ยี่สิบห้าจุดศูนย์เก้า จุดนะครับผมตอนนี้เซ็ตอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่จุดสี่เก้า จุดนะครับผมวันนี้ลบทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมสำหรับ SET Index นะครับ อ่าตอนนี้เราอยู่ที่ Time Frame Day นะครับผมสำหรับ SET นะครับ โอ้โหต้องบอกว่าหนักหนาสาหัสมากๆเลยนะครับผม เนี่ยดูตรงเมาส์ผมนะครับนี่คือแท่งนี้นะครับผมตอนนี้ทำโลอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่จุดศูนย์หก นะครับ อืม ก็ แดงเต็มแท่งเลยนะครับผม โอ้โหสุดยอด คืออ่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่ม ให้แนวรับ โอ้โหตอนนี้แบบรับไม่อยู่แล้วนะ อ่าวันศุกร์ที่แล้วครับแนวรับบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ดจุดเก้าเก้า เนี่ยฮะ อ่าผมให้ไส้เทียนตรงนี้เป็นแนวรับ นะครับผม เนี่ยตรงนี้นะ อ่า เพราะว่ายอดของคลื่นลูกนี้ดูตรงเมาส์ผมนะมันสูงไม่สู้ลูกนี้นะครับผม นะ ถ้าสมมติว่าเขาย่อนะครับผมอ่าตรงนี้ก็น่าจะเป็นแนวรับที่ที่ที่พอที่จะมีนัยยะบ้างนะครับ นะครับแท่งเทียนแท่งนี้ก็มีการย่อลงมาสัมผัสเหมือนกันนะครับ อืม แล้ววันศุกร์ครับผมดูแท่งสีเขียวนี่ฮะอ่าซูมเข้ามาสักหน่อย ก็เนี่ยฮะดูตรงเมาส์ผมเขาก็ย่อลงมา อ่าสัมผัสแนวรับนี้ครับแล้วก็มีการเด้งกลับตัวขึ้นไป ปิดอยู่ ที่บริเวณ เดี๋ยวดูก่อน หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้าจุดห้าแปด นะครับอืม แล้ววันนี้ครับวันที่เก้าครับ ก็ไม่มีอะไรที่จะ ต้านเขาไว้ได้นะครับผมในเมื่อแนวโน้มทุกสิ่งทุกอย่างนั้นนะครับ มันบ่งชี้แล้วว่า ตลาดวันนี้ต้องลงแน่นอนนะครับผมเขาก็อัดไปถึง ยี่สิบห้าจุดศูนย์เก้า จุดเลยนะครับวันนี้ แนวรับต่อไป ก็ ผมให้ตรงที่ไส้เทียนตรงนี้เลย อ่ะ บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อย แปดสิบจุดสี่เจ็ด นะครับ เนี่ยดูตรงเมาส์ผมนะ ให้เป็นไส้ ไส้ แท่งเทียนตรงนี้ ถามว่า มันจะรับอยู่ไหมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้แนวรับสำรองนะครับบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสองจุดหนึ่งสี่ โดยประมาณนะครับก็คือ อ่าบริเวณเนี่ยฮะดูตรงเมาส์นะครับผมไส้เทียนแท่งนี้นะครับอันนี้คือสุดๆแล้วนะ สุดๆแล้วนะครับ อืม หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ย คือพฤษภานี้นะครับผมถ้าเขาหลุดแนวรับตรงนี้ก็ผมมองว่า ตัดขาดทุนนะฮะ เอาทุนที่เหลือกลับมาแล้วหาจังหวะใหม่นะครับผมถ้าเขาหลุด หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสองจุดหนึ่งสี่ นะครับผมสำหรับ SET นะครับ ในเดือนพฤษภานี้นะแต่ก่อนอื่นเขาต้องผ่าน หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบจุดสี่เจ็ด นี้ให้ได้นะครับผมก็คือไส้แท่งเทียนแท่งนี้ดูตรงเมาส์ผมนะครับ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ครับ เขาจะถึงไหมผมก็มองว่ามันก็มีโอกาสนะครับผมดูแท่งนี้สิ โอ้แดง แดงมากเลยนะครับผม นะแต่ผมก็หวังเหลือเกินนะครับผมว่าเขาอาจจะ ลงมาสัมผัสแล้ว เอาอยู่นะครับเพิ่มนะครับผม เขาอาจจะเอาอยู่นะ หนึ่งพัน ห้าร้อยแปดสิบจุดสี่เจ็ด เนี่ย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเพราะว่า ดูตรงนี้ครับ เนี่ย อาร์ เอส ไอ เนี่ยเขาทำ oversold แล้วนะครับผม ดูอย่างตรงนี้นะครับผม คราวที่แล้วใน time frame day เนี่ย อาร์ เอส ไอ นะครับผมใน time frame day ของ SET เนี่ยเขามีการทำ oversold ทำ oversold แล้วเขาก็มีการกลับตัวขึ้นนะครับผม รอบนี้ก็ทำ oversold แล้วนะครับผม ผมก็เลยมองว่าเขาอาจจะมาชนบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบจุดสี่เจ็ด เนี่ย แล้วเขาก็อาจจะมีการกลับตัวนะครับผม มีการ rebound ขึ้นบ้างนะครับผม นะ สำหรับ SET นะครับผม กลับตัวไปไหนครับ กลับตัวไปไหน นี่ไงครับ เขาอาจจะขึ้นมาทำภารกิจนะครับผม ที่เขาเปิด gap ทิ้งไว้ตรงนี้นะครับผม ก็แนวต้านให้ไปเลยนะครับผม บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสองจุดเก้าศูนย์ โดยประมาณนะครับ เขาอาจจะขึ้นมาชนนะครับผม แต่ผมก็เดี๋ยวปรับสีสักหน่อย ต่อให้เขาขึ้นมาชนนะครับผม แล้วก็มาปิดเก็บตรงนี้นะ อ่า สุดท้ายแล้วนะครับผม เขาก็จะ ต่อให้เขาขึ้นมาชนนะครับผม เปี้ยง เขาก็จะย่อใหม่ แล้วย่อคราวนี้เขาก็จะทำ อาจจะทำโลลึกกว่าเดิม หรือเขาอาจจะ sideway ครับผม แต่มันก็จะเป็น sideway down นะครับ เพราะว่าในตลาดทุกวันนี้ยังไม่มีปัจจัยบวกอะไรเข้ามา support เลยสักเรื่องนะครับผม <laughs> นะ ผมก็เลยมองว่าต่อให้เขาเด้งขึ้นมามันก็จะเป็นการ rebound นะครับผม แล้วเขาก็จะย่อลง เนี่ยเนี่ยภาพมันจะเป็นอย่างเงี้ย เด้งขึ้นมา ย่อ เด้ง ย่อ เด้ง ย่อ เด้ง ย่อ อย่างเงี้ยฮะ ภาพมันจะเป็นอย่างเงี้ย อืม นะครับผม นะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ก็สรุปนะครับสำหรับ SET นะ ก็ตอนนี้นะครับผมให้แนวรับอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบจุดสี่เจ็ด นะครับผม หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ โดยประมาณนะ นะครับ ก็คือไส้เทียนแท่งนี้นะ ผมคิดว่าน่าจะเอาอยู่ แต่ถ้าเอาไม่อยู่นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสองจุดหนึ่งสี่ ห้ามหลุด หลุดก็คือ ผมว่าน่าจะเลิกงานกันได้แล้วนะครับผม อ่า อย่างดูตรงนี้นะครับผมใน Time Frame Day เนี่ย เขาหลุดเส้น อี เอ็ม เอ เห็นเส้นสีแดงนี่ไหม ดูตรงเมาส์ผมนะ เนี่ย เขาหลุดเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย เรียบร้อยแล้วนะครับ หลุดลงมาเลย แบบไม่มีเยื่อใยเลยนะครับผม หลุดลงมาดื้อๆเลยนะครับ คือก่อนหน้านี้อ่ะดูตรงเมาส์ผมนะเนี่ย บริเวณเนี่ย อี เอ็ม เอ สองร้อย ก็เอาอยู่เนี่ย บริเวณนี้เขาก็เอาอยู่ อ่ามีหลุดลงมาบ้างนะ แต่เขาก็ขึ้นไปยืนอยู่บนเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย แต่รอบนี้ฮะ แท่งเทียนเนี่ย โอ้โห แดงผึดเต็มแท่งเลยนะครับผม แล้วไม่มีการ แล้ว แล้วก็ไม่มีวี่แววที่จะขึ้นไปยืนบน อี เอ็ม เอ สองร้อย ได้เลยนะครับผม นะ นะครับ อ่ะ สรุปอีกทีนะครับผม ออกนอกลู่นอกทางตลอดนะครับ อ่า แนวรับนะครับผม หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบจุดสี่เจ็ด นะครับผม แล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสองจุดหนึ่งสี่ นะครับ แนวต้านก็เป็น หนึ่งพันหกร้อยจุดหนึ่งเจ็ด เอ้ย หนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ดจุดเก้าเก้า นะครับผม แล้วก็ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสองจุดเก้าศูนย์ นะครับ เขาอาจจะเด้งนะครับ ขึ้นไปชนบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสองจุดเก้าศูนย์ แต่นี่เป็นเพียงการเด้งเพื่อลงต่อเท่านั้นนะครับ นะ ถามว่าเขาจะไซด์เวย์ดาวอีกนานไหม เดี๋ยวผมขอเปิดรูปหากินก่อนนะครับ อืม ก็จนกว่า ดูตรงเมาส์ผมนะครับ เนี่ย เงินเฟ้อเนี่ยจะลดลงนะครับผม ตอนนี้เรายังอยู่บริเวณนี้ ดูตรงเมาส์ผมนะ มันก็ใช้ปากกาไม่ได้นะ เราอยู่บริเวณนี้นะครับผม จนกว่าเงินเฟ้อจะลดลงนะครับผม ดูตรงเมาส์ผม เศรษฐกิจก็จะขยายตัวขึ้น ก็จะมีการขยายตัวนะครับผม ไม่ว่าจะการกระตุ้นเศรษฐกิจเศรษฐกิจจากรัฐบาลนะครับผม อะไรใดๆก็ตามแต่นะครับผม ถึงตอนนั้นนะครับผม หุ้นนะครับ ก็จะมีการฟื้นตัวนะครับผม จากเท่าที่ผมฟังนักวิเคราะห์มาหลายๆคนที่เขาพูดมานะครับผม ก็ต้องนู่นแหละฮะ ให้ ยู เค ยูเครน รัสเซีย คลี่คลายนะครับผม ต้องมีการเลือกตั้งแล้ว รัฐบาลที่เข้ามาชุดใหม่เนี่ย ต้อง ต้องคือ คือ คือต้องเป็นโฉมใหม่ที่แบบว่าที่จะสามารถที่จะ นำพาเศรษฐกิจเนี่ยไปใน ในลู่ในทางที่แบบว่า มันจะ อ่าสามารถไปต่อได้นะอืมทุกวันนี้ยังแบบหวังนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วยังไงต่อ เนี่ยถ้ารัฐบาล ที่จะเข้ามานะในสมัยหน้าเขาตอบได้ แล้วเขามีแบบแผนงานมีการวางแผนที่ดีเนี่ย อ่ะผมว่า เนี่ยฮะ ตรงนี้นะดูตรงเมาส์ผมนะ ก็ จะมาเร็วขึ้นนะครับผมนะ ตอนไหนก็ไม่รู้ครับผมก็ต้องดูกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ อืม โอเคครับผม จบครับสำหรับอ่า SET ในวันนี้นะครับผม อ่า สำหรับวันนี้นะครับผมอ่า อ่า โอเคนะครับผมอ่าสำหรับวันนี้นะครับผมอ่าสิ่งที่ผมพูดคุยแล้วก็นำเสนออยู่ตอนนี้นะครับผมอ่านี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับ ผมไม่ได้แนะนำให้เพื่อนๆนั้นอ่า ซื้อหรือขายหุ้นตัวใดนะครับผม อ่านี่เป็นเพียงการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเท่านั้นนะครับผม อ่า ก็ ขอความกรุณานะครับผมแล้วก็อ่า อ่า วิงวอนอีกครั้งนึงนะครับผมเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับยังไงซะก็ช่วยกรุณานะครับผมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับมีความคิดเห็นที่แตกต่างหรือมีดีเทลที่ ลึกซึ้งกว่านี้นะครับผมก็สามารถมาโพสต์พูดคุยโพสต์แชร์ความคิดเห็นกันได้นะครับใต้คลิปนะครับผมเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับเราจะได้อยู่ในตลาดทุนนี้ไปด้วยกันนานๆนะครับผมนะ สุดท้ายได้สุดจริงๆนะครับผมก็คงต้องสวีดัส สวัสดีครับ